ก็จริงๆเป็นการกลับมานะครับ เรื่องของให้เขาได้ฝึกทักษะการรับเสิร์ฟมากกว่านะครับ เพราะเหตุผลเมื่อวานเนี่ย การฟื้นสภาพของเราเนี่ยมีช่วงเวลาน้อยมากนะครับ เราก็คงทำอะไรมากไม่ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการให้เขาได้ใช้ทักษะรับเสิร์ฟได้มากขึ้น แล้วก็ทำความเข้าใจความสัมพันธ์กันในเรื่องของระบบการ defense นิดหน่อยครับ เพื่อให้เขาเกิดความเข้าใจที่ชัดเจนขึ้นครับ
ก็ถามว่ากดดันไหมถ้าตอบว่าไม่กดดันมันก็ไม่มันน่าจะไม่ใช่นะคะก็กดดันค่ะแต่ว่าคือเราก็ต้องเรียนรู้อะค่ะว่าเราแบบจะผ่านมันไปได้ยังไงก็คือ มันก็ได้ตรงนี้ด้วยก็ ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆค่ะ
ก็ คนที่บาดเจ็บก็ต้องรักษาอาการตามอาการนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว ส่วนคนที่จะต้องเล่นก็คือก็ต้องทำให้เต็มที่ คือทีมเราใครสามารถลงเล่นก็ได้ แล้วก็จะมีสนาม3เราก็เป็นห่วงคนที่มีอาการ เราก็อยากให้หายก่อนแล้วค่อยกลับมาเล่นนะคะเพื่อความชัวร์แล้วก็สุขภาพของน้องด้วย เพราะว่ามันมีอีกหลายแมตช์อีกหลายแมตช์ที่ต้องแข่งค่ะ
ก็คงต้องเป็นพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ดูตอนนี้ทางคุณหมอก็ได้เช็คในส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เราก็คงต้องฟังคุณหมออีกทีนะครับ ในเรื่องของการที่จะใช้นักกีฬาไหมในวันพรุ่งนี้ครับ
เพื่อนๆนี่ให้กำลังใจมากแบบพี่เซตมาเลยพี่เซตมาเลยเดี๋ยวแล้วแบบเขาพยายามรับพยายามแบบรับไม่ให้มันชิดตะข่ายเพราะแบบเราเล่นใกล้ตะข่ายไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบโอ้โหพยายามรับพี่เดี๋ยวหนูรับหนูเดี๋ยวหนูช่วยต่อบอลเดี๋ยวหนูอย่างงู้นนี้โอ้โห ใช่ใช่ค่ะเพราะน้องน้องก็แบบว่า มาเลยมาเลยจะยังไงก็มาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันคือมัน แบบมันอยู่ในเกมแล้วอะค่ะมันแบบคือโอ้โหตอนนั้นเป็นทีมแบบโอ้ไม่รู้จะพูดยังไงแบบคือก็แบบ เขาเรียกอะไรก็มันสร้างความมั่นใจให้เรามากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
กัปตันมองโครเอเชียไว้ยังไงคะน่ากลัว
เขาคือในวิดีโอที่เขาเล่นกับอเมริกาคือเขาดีนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วที่เราเจอมาเขาอาจจะยังไม่เคยเจอเรา แต่ว่าเขาปีนี้เขามีข้อมูลของเราแล้ว เราคิดว่าเขาน่าจะทำการบ้านมามากพอสมควร ส่วนเราก็จะไม่ประมาทแล้วก็โฟกัสแค่ทีมเราเหมือนกันนะคะ อย่างวันนี้เราก็มาเน้นเรื่องการรับเสิร์ฟ เสิร์ฟรับเสิร์ฟเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญของทีมเราเลยค่ะ
ก็จริงๆเขาก็เป็นทีมเด็กนะครับเด็กแต่ว่าเป็นเด็กที่ มี performance ดีนะครับ จากล่าสุดที่เล่นกับเกาหลีเนี่ยผมก็ดูแล้วก็เป็นทีมที่น่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นเราประมาทไม่ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องรักษาเกมเราให้ได้ในเรื่องของการเล่นนะครับแล้วก็พยายามร่วมใจร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้ในสนามสุดท้ายครับ
เต็มที่เนาะ
ใช่ก็แมตช์สุดท้ายนะคะก็ ไม่รู้ว่าจะยังไงว่าเออจะได้เล่นไหมหรือว่าอะไรยังไงก็คือถ้าได้เล่นก็จะทำให้เต็มที่ค่ะก็ อืมผลแพ้ชนะมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่สู้ๆค่ะ